เพื่อนๆเคยเจอคนแบบนี้ไหม คนที่เหมือนจะล้ม แต่กลับไม่ล้ม คนที่เหมือนจะไม่รอด แต่กลับฟื้นขึ้นมาได้อย่างปาฏิหาริย์ บางครั้งบางที เหมือนจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ก็กลับประสบความสำเร็จได้อย่างปาฏิหาริย์ ราศีที่เปรียบเสมือนลูกรักของปีศาจ ราศีนั้นคือ ราศีพิจิก เหตุผลที่ราศีพิจิกเปรียบเสมือนลูกรักของปีศาจ 1. ราศีพิจิกเป็นธาตุน้ำที่มีพลังลึกลับ มีพลังในตัวเองสูง พิจิกมีดาวประจำตัวคือดาวอังคาร และดาวพลูโต ทำให้มีพลังแห่งการฟื้นคืน rebirth และการเปลี่ยนแปลงอย่างสุดโต่ง มีแรงผลักดันที่รุนแรงไม่ยอมแพ้ง่าย 2. เจอเรื่องหนักๆ แต่ก็รอดเสมอ ถึงแม้จะเจออุปสรรคในชีวิตมากมาย เรื่องแย่ๆแค่ไหน ก็จะผ่านไปได้แบบปาฏิหาริย์ คนจึงมองเสมือนว่ามีพลังงานบางอย่าง หรือสิ่งลี้ลับที่คุ้มครองชาวพิจิก 3. ชอบอยู่ในโลกส่วนตัว แต่กลับมีเสน่ห์ดึงดูด เป็นคนมีความลึกซึ้ง ลึกลับ แต่กลับทำให้คนอื่นสนใจ เข้ามาช่วยเหลือเสมอ เป็นราศีที่มีแรงดึงดูดแบบแม่เหล็ก 4. ฟื้นตัวได้เสมอเหมือนนกฟีนิกซ์ ราศีพิจิกเกี่ยวข้องกับการตายและเกิดใหม่ Death and Rebirth ถึงแม้ชีวิตจะพังแค่ไหน ก็ลุกขึ้นมาได้แบบน่าเหลือเชื่อ 5. มีเสน่ห์ร้าย มีพลังงานดึงดูดที่ปีศาจยังเอ็นดูคำว่าลูกรักของปีศาจจึงหมายถึงคนที่แม้จะดูเข้มข้น ดุดัน หรือมีด้านมืดแต่กลับโชคดี หรือมีสิ่งลึกลับคอยช่วยเหลือ นี่คือ 5 เหตุผลที่ทำให้ราศีพิจิกเปรียบเสมือนลูกรักของปีศาจ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกันแชร์ออกไป กดใจให้ด้วยนะครับ